เกรียงไกรฟ้าคำอินทร์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนกว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
อยู่ป.บุรพาครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งที่นั่น
มีพี่หงครับธนงชัยแล้วก็ปิ่นเงิน แล้วก็ชลสิทธิ์ครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
22ย่าง 23ครับ
เรา เราสูงประมาณเท่าไหร่นี่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
60ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ทั้งมวยเข่าทั้งมวยในครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับสกาวทองเคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ออกไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาว่า
ไปเลยครับ ก็ดู
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
มวยฝีมือครับ
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ ต่อต้านไว้ให้ได้ครับ
ก็คือค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
ครับ
เราต่อยไฟต์สุดท้ายไว้นี่เดือนไหนจำได้ปะ
ทำต่อยอยู่ที่ราชดำเนินครับ
ไฟต์สุดท้ายนี่เดือนไหนเดือน
เดือน 2-3 เดือนก่อนครับประมาณนั้นครับ
มกรากุมภา ได้เนาะแล้วก็หยุดโควิดยาวเลย
ครับ ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นเราต่อยไว้ใครวะนะ
วันนั้นต่อย ไอ้ ของทีเด็ด99ครับ
แล้วเป็นไงผลวันนั้น
วันนั้นแพ้น็อกครับ
ออกไปพลาดโดนน็อกเขาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ไปพลาด 122ครับ
แล้ววันนี้ต่อยเวท
125ครับ
มีผลอะไรไหม
ก็ไม่ครับ
เพราะเราหยุดไปนานเนาะมันก็น้ำหนักขึ้นแต่ก็ไม่มีผลอะไรสบายๆน้องเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นาน ครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับก็ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้กับผมสู้เต็มที่ครับ
เต็มที่เนาะครับผมมากกับน้องชาย
ครับ